สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้ผู้สู้คนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับ ไว้ที่ท่านเห็นอยู่ในฐานนะครับ เป็นบั้งไฟของทีมงานแอ็ดเทวดานะครับ เจ็ดสิบสิบห้า ทำได้หรือไม่นะครับ
ขยับออกครับขยับออก
แก้ตัวเมื่อวานนะครับ เพิ่นแตกคาฐานนะครับเมื่อนี้สิแก้ตัวได้หรือไม่นะครับณสนามบรรณคำใหญ่นะครับ
แอ็ดเทวดา
หน้าที่ระทึกใจ กำลังจะเกิดครับหมัดเด็ดประจำมือทีมงานของแอ็ดเทวดา เจ็ดสิบห้าสิบห้าวิที่เลขกำกับ ขึ้นสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานแอ็ดเทวดา ขวัญใจมหาชน จงโชคดีผ่านหนึ่งเด้อ สาม สองไป
ลบเลย
ออกลมนะครับ ลมโน้มนะครับโน้ม
ล่ม
โน้ม
ไหล
ไหลไหล ไหลอีหลีวะโก้เห็นปะ
ไหล
ไหลครับ
โอ้ยฟังเสียงอ่อนแต่อันนี้ ปกติมันสิปล่อยออกไปหรือยัง ทางถอยทางถอยทางถอย เชิญเลยครับ
องศาลมนะครับแล้วก็ไหลนะครับ มาติดอยู่ที่องศาต่ำ
โอ้ย เขาขึ้นเชือกเชือก คือคันระดับ